อย่ารักแม่แค่ในโซเชียล ความลับที่แม่ไม่เคยบอก ความจริงหลังกล้องที่แม่ไม่เคยบอกคืออะไร ทำไมเราถึงต้องดูแลพระอรหันต์ในบ้านให้ดีที่สุดก่อนจะสายไป รู้ไหมครับ คำโกหกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คือคำพูดของแม่ที่บอกว่าแม่ไม่เหนื่อย ในวันที่เราลงรูปกินหรู แม่แอบกินข้าวเหลือในห้องครัวคนเดียว แม่คือแบตเตอรี่สำรองของบ้าน ที่ชาร์จไฟให้ทุกคนจนตัวเองเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่แม่แกล้งแข็งแรง ไม่ใช่เพราะแม่เก่ง แต่เพราะถ้าแม่ล้ม ทุกคนในบ้านจะเสียขวัญ บุญที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่วัดที่สวยงาม แต่คือการดูแลพระอรหันต์ในบ้านให้มีความสุข วันนี้ลองวางมือถือแล้วไปถามแม่ว่า เหนื่อยไหม ร่วมแชร์แสงธรรมนี้ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามเพื่อรับข้อคิดดีๆในทุกวัน